สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับสู่แฉสดๆครับท่านผู้ชมฮะบ่าย
ครับ
2:01 ต้อนรับบอมแล้วก็มาตูมครับสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีครับบอมมะตูมครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สุดยอดฮะ
บอกแน่นอนตูม
ครับ
เป็นคนไม่เชื่ออะไรเด็กอย่างนี้มันโตมาด้วยตัวเองเนาะโตมาด้วยความ
ถูก
ใช่
เชื่อมั่นของตัวเอง ในที่สุด แกได้มีโอกาสไปดูหมอดูอีทีเว้ย
ใช่พี่บอมก็เหมือนแนะนำมาก็เลยมีโอกาสได้ไปดูก็มันมีหลายอย่างที่แบบตรงเหมือนกันนะเลยเชื่อ
ตรงไหม
เขียนตอนนั้นไปดูอะไรที่แบบมันแม่นยำบ้าง
เลย สำหรับหนูคือเรื่องแบบเรื่องผลงาน
อืม
เขาบอก
เขียนได้เลยว่าละครในอนาคตจะชื่อเรื่องอะไร
เขาเขียนชื่อแอนทองประสมมา Big Money
บอกอย่างนี้เลย
very popular China แบบนี้เลย
แล้วนอกจากนั้นเขียนอย่างอื่นไหม
ละครคุณนายแอนก็ไปถ่ายที่เมืองจีนจริงๆ
ใช่
บอมเคยเจอยังไงบ้าง
พี่บอม
ผมจริงๆตัวผมอะผมเจอคนรอบข้างมากกว่าครับก็คือเหมือนคนรู้จักนี่แหละที่เขาไปดูมาส่วนใหญ่ก็คือ
เป็น
80% ที่แบบสร้างความแบบว้าวว้าวอีก 20 คือเรื่องที่เขาทำนายไว้แล้วยังไม่เกิด
อืม
อืม
ผมบอกก่อนว่าผมเป็นคริสต์เพราะฉะนั้นเรื่องดูหมอหรืออะไรพวกนี้ผมก็จะไม่แตะแต่ว่าตอนนี้ผมเริ่มแตะเข้าไปแล้วเริ่มก้าวเข้าไปแล้ว
อืม เริ่มเชื่อละอืม
เอาเหรอ
ปรากฏว่าคนที่เขาเปลี่ยนแปลงจริงคือพี่สาวอีบอมเนี่ยแหละเป็นคนที่แนะนำเป็นคนนี้ว่า
อืม
ใช่ใช่
ชีวิตของเจ้าของเขาทำเกี่ยวกับโปรตีนก็
ใช่ครับ
ใช่
คือโปรตีนตัวเนี้ย
ใช่ยูไทม์
ชีวิตเขาจากไม่มีอะไรเลยนะฮะ
โอ้โห
อืม
จากจนมากๆจนในที่สุดคุณจะเชื่อไหมว่าไอ้โปรตีนเนี่ยสามารถเปลี่ยนชีวิตเขาได้แบบกลายเป็นคนรวยไปเลยเป็นยังไงอย่างบอมลองเล่าให้ฟังหน่อย
คือพี่ยุ้ยจริงๆเขามีธุรกิจของเขาอยู่แล้วก็ธุรกิจของเขาก็อยู่ประมาณนึงอะนะแต่ชีวิตเขาเมื่อก่อนนะก็คือค่อนข้างที่จะแบบว่าผ่านอะไรมาเยอะแยะมากมายแล้วก็ด้วยกัลยาณมิตรของพี่ยุ้ยเองเนี่ยนะครับก็จะมีเพื่อนหรืออะไรเงี้ยก็แนะนำกันมาทำความรู้จักกับหมอดูมาติตี้หรืออะไรเงี้ยแล้วพอ
ค่ะ
อืม
เริ่มทำธุรกิจด้วยกันแล้วมาติตี้เขาก็เห็นว่าเฮ้ยธุรกิจตัวเนี้ยมันมีอนาคตที่แบบดีเลยอ่ะมันไม่ใช่แค่ในประเทศไทยเท่านั้นเองอะไรเงี้ย
อือฮะ อืม
อืม
แล้วเขาก็ดูแล้วก็วางแผนดูอนาคตที่เห็นของพี่ยุ้ยที่ทำไอตัวโปรตีนยูไทม์เนี้ยขึ้นมานะครับว่าเฮ้ยมันไปขนาดนี้ขนาดตัวมาติตี้เองอะครับยังร่วมลงทุนที่จะเอาตัวยูไทม์เนี่ยครับเข้าไปจำหน่ายที่พม่าด้วย
ค่ะ อืม
มันคืออะไรตัวยูไทม์นี่บอมจริงๆแล้ว
ยูคือแบรนด์ยูไทม์เนี่ยคือโปรตีนครับพี่มดดำก็คือเป็นโปรตีน isolate ที่คนกินแล้วเนี่ยสมมุติว่าจริงๆไม่ว่าผู้ใหญ่แหละผมว่าเหมาะกับผู้ใหญ่กับคนที่ต้องการที่จะออกกำลังกายแล้วไม่ได้อยากเล่นกล้าม
เออใช่
อืม
ใช่
คือถ้าเล่นกล้ามมันจะเป็นโปรตีนอีกตัวหนึ่ง
คือมันจะเป็นตัวเพิ่มกล้ามเนื้อแต่อันนี้
อ่า
ใช่
เหมาะสำหรับผู้สูงอายุก็ทานได้สำหรับคนที่อยากควบคุมน้ำหนักแต่ไม่ได้ออกกำลังกายเพราะว่าก็มีแคลเซียมสูง
โอเค
คือยิ่งผู้
อืม
อืม
สูงวัยทั้งแคลเซียมทั้งโปรตีนมันเริ่มหายไปหมดถูกไหมครับอายุ
คือเสริมให้ร่างกายแข็งแรง
ใช่ครับผมอย่างบางคนเนี่ยเบื่ออาหารกินข้าวไม่ได้ไม่ค่อยอยากกินนะไม่
ถูกต้องครับ
อ่า
ค่อยอยากกินข้าวเลย
อ่า
ตื่นมาเนี่ยชงโปรตีน shake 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 กินก็ได้หรือบางคนทำไอ้ตัว
อ่าฮะ
fast ที่แบบอยากลดน้ำหนักอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อ่า
ครับแล้วก็แบบมันมีช่วงเวลาที่จะต้องกินข้าวอ่ะ
ค่ะ
อ่า
แต่ว่าไม่อยากกินชงอันเนี้ยเอาโปรตีนเนี้ยเข้าไปเสริมกล้ามเนื้อในร่างกายเรามันก็สามารถทดแทนได้ครับ
อ่า อ๋อโอเค ครับผม
คุณจะเชื่อหรือไม่เชื่อ ปกติแล้วเนี่ยไอ้ตัวโปรตีนนี้มันจะทานมื้ออาหารได้
ครับ
แล้วอย่างที่แบบเอ้ยช่วงออกกำลังกายอย่างเงี้ยฉันจะลอง
อืม
ใช่
ไอ้ด้าลองทานดู
อืม
มันไม่ใช่เราจะกลัวการกินเวย์จะตัวใหญ่ใช่ไหม
เออ
อ่า
อืม
ไม่ใช่ไอ้ตัวเนี้ยมันจะทำให้เรา
ไม่
lean แล้วก็สุขภาพเนี่ยมันจะกลับมา fresh ขึ้นได้ยังไงก็ไม่รู้
อ่าฮะ
ใช่ครับ
อันนี้คือ
มัน reboot มันเหมือนเป็น reboot
มัน reboot ด้วย
เป็น reboot cell เหรอ
ไปเลยอ่ะพี่
คือตัวตูมเป็นคนติดของหวานอยู่แล้วเป็นคนชอบกินขนมแต่
อ่า
เออ
พอแบบอย่างช่วงนี้คนส่งขนมมาให้รีวิวเยอะอย่างเงี้ยกินน้ำหนักมันก็ขึ้น
อ่าอ่าอ่า
แต่ตัวเนี้ยคือกินแทนของหวานได้เลยเพราะว่ามันรสชาติอร่อยมากแต่ไม่มีน้ำตาลพี่
ใช่มันเป็นตัวชูคราโลสอะครับมันเป็นตัวแทนความหวานจากน้ำตาลนะครับ
ใช่
ค่ะ
ทานไปก็ไม่อ้วนแต่ว่ามันจะทานจริงๆแล้วมันจะเปลืองนะมันทานบ่อยๆได้เพราะว่ารสชาติอ่ะมันปรับให้มันเป็นรสชาติที่คนเราอ่ะคนไทยยิ่งมันมีรสชาติชาไทยอย่างเงี้ยครับคนไทย
อ่าฮะ
อ๋อ
กินอ่ะพี่
อ๋อก็เหมาะกับคนไทย
แล้วพอเชคชงไปปั๊บมันคือชาไทยจริงๆว่ะ
เออ
โอเค
อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ซึ่งวันนี้เขามีโปรโมชั่นมาด้วย
ยังไงฮะ
ก็คือ4กล่องอ่ะปกติราคาอยู่ที่ 4,885 บาทใช่ไหมถ้าเกิดโทรสั่งซื้อตอนนี้เนี่ยได้ในราคาเพียง 2,990 บาทครับ
ใช่ครับผมแต่ไม่ได้แค่4กล่องด้วยมะตูม
ค่ะ
มีแถมอีกฮะ
แถมเลยจริงจังเลย
แถม มีแถมโปรตีน1 D2B 1แล้วก็องค์เทพอีก 1เป็นเทพทัน
เป็นเทพทันใจซึ่งมาติตี้เนี่ยเขาได้แบบทำพิธีเรียบร้อยแล้ว
นี่ด้วยนี่
จริงเหรอ
อ๋อปลุกเสกเรียบร้อย
เอามาแล้วเอามาเลยเอามาเลย
เอาง่ายๆ
อ่า
4กล่องมันเหลือ 2,990 แต่คุณมีโอกาสลุ้นดูดวงฟรี
ใช่
ครับ
กับน้องสาวหมอดู ET
ฮะ
เราขอ15คนแล้วกันฮะ15คนหมายถึงว่า
หูยพี่มดใจดีจัง
คุณ
ได้ดูดวง
จะไปได้ดูดวงกับหมอดู ET เลยแต่คุณจะต้องเนี่ยซื้อโปรโมชั่นนี้ก่อน
ครับ
เราให้กี่คนฮะเจ้าของให้กี่คนให้ดูดวงได้กี่คนเข้ามาเมื่อไหร่อ่ะ
โอ้ยโทรสายไม่รับแล้วมั้ง
พี่ยุ้ยเท่าไหร่ครับ
เท่าไหร่ฮะ
10 10
10 10
10
สาย
15
คน
10 10พอสงสารหมอ
พี่มดขอ 15ไหวไหม
15
15 ไหวไหม
โอเค
โอเค
15 20 20 20
โอเค
20
คนฮะ
เดี๋ยว
20เลย
20คน
ขอไปอีกรอบ
ครับผม
20 คนเพราะฉะนั้น
20
เดี๋ยว
30 ยก
20
พี่ยุ้ยต้องคุยกับไม่ตีน
30ยกนิ้วฮะ
100 คนใครให้มากกว่า 100
20
20
คน
20 20
20
ท่านผู้ชมฮะรายการอื่นเราไม่รู้แต่รายการนี้เราจะพาคุณไปดูดวงกับหมอดู
20
ET
ค่ะ
น้องสาวหมอดู ET
มาติติ
20 คนฮะ
สุดยอด
นะฮะ
แน่นอนแต่วันนี้คุณสั่งตรงนี้ไปก่อนสำหรับคนที่โชคดีนะฮะแล้วก็หมอดู ET จะเป็นคนเลือกเองด้วย
ถูก
คุณได้โปร
ใช่
ได้ ไอ้ตรงนี้แหละ
โปรตีน
โปรตีน
โปรตีนไป
โปรตีน
นะครับผม
แล้วก็
ไปราคาพิเศษแล้ว 2,990 บาทแล้วทุก
ครับ
ใช่
ชุดในการซื้อ 2,990 บาทเราจะไปทำถุงยางชีพครับ
ฮะ
ถุงยางชีพเนี่ย100
อ่า
บาทอยู่แล้วทุกคนจะได้อยู่แล้ว
ครับ
ดี
วันนี้คุณเข้าไปที่ U Time Thailand และก็คุณอาจจะเป็นผู้โชคดี คนอยากจะร่วมทริปไปพม่ากับฉันใช่ไหม
อืม
ใช่
อยากไปหนูไปด้วยได้ไหมรอบเนี้ย
อยากจะไปใช่ไหม
ผมไปด้วย
อยากไปด้วยอ่ะ
ไปด้วยได้ไหม
ผมไม่เคยเห็นผมไม่เคยไปเลย
แกจะไปป่ะอ่ะ ฉันขออีก5ที่ไหนๆแกจะต้องเสียเงินแล้ว
โอ้โหพี่มดดำ
ทริปไปพม่ากับมดดำอีก5คนฮะ
อ่า
โอเค
เออ
โอเค
จะมี 5 คน
หมอดูตอนนี้สาบพี่มดดำอยู่
5คนโอเค
มาที
เงินมึงหมดแล้วล่ะ
อ่า
พี่มด
ยุ้ย
ครับผมยังยกนิ้วเดิมอยู่
ก็แบบเหมือนบังคับปึ๊บ
โอเคนะ
นะฮะ นะครับถ้ามดขออีกจะเปลี่ยนนิ้วยกแล้วนะฮะ
สรุปเอาง่ายๆไปดูหมอดูอีทีจะมีคนที่ได้ดูเมืองไทย15คน
เลิศ
เอาแล้วไปมดดำ
ค่ะ
แล้วก็ไปพม่ากับฉันฉันไปเอง
ที่สุด
หนูไปด้วย
ด้วยนะฮะ
ไม่ได้ไปง่าย
ได้ไหม
ไปด้วยได้ไหม
มึงไปเหรอ
จะเอาใคร
อีดอก
ไปด้วยได้ไหม
ไปบ้าง
ถ้าดาราไปคนดูก็ไม่ต้องไปละอีก5คน
อันนี้กัน1 2 3 4
เดี๋ยวจ่ายเพิ่มเองเดี๋ยวจ่ายเพิ่มเองแต่ขอไปด้วยได้ไหม
อีก 5 คน เอาโอเค
ไปด้วยไปด้วยกัน
ได้แต่
เออ
เข้าไปที่ไหนฮะ
เข้าไปที่นี่เลยครับผม Facebook U Time Thailand นะครับ หรือว่าสอบถามได้ที่ Line นะครับ Line แอดนะครับ @utime ครับหรือโทร 02 114 7151 ครับ
ใช่ครับผม ได้
15 คนดูดวงที่เมืองไทยเดี๋ยวเขาจะมาเมืองไทย
ครับ
ครับ
ใช่ครับ
นะฮะคุณจะได้ดูดวง15 คนแล้วอีก5 คนไปดูที่พม่า
ได้ครับ
เข้าไปที่แอดเข้าไปเลยนะฮะ @utime มีแอดนำหน้านะฮะหรือ Facebook U Time Thailand
ได้
ครับ
วันนี้เรียกว่าโปรโมชั่นดีๆ
ผมฝากนิดนึงครับตัวแถมมันจะมีตัวใหม่ขึ้นมาชื่อว่า D2B อะครับตัวนี้จะเป็น
คือ
Detox Box Burn
อ๋อเหรอ
ใช่ครับผมคือทานเข้าไปแล้วมันช่วยแบบ Detox ไอตัวเนี้ยพี่
อืม
มันคือถ้าเราถ่ายอะครับ
อ่า
มันได้เรื่องของผิวพรรณเราไปโดยปริยายเลยครับ
ดีด้วย
แล้วคนที่มีกลิ่นปากนั่นคือคนที่ไม่ได้ถ่ายบางคนคิดว่าฟันผุแต่จริงๆบางครั้งลำไส้เน่ามันไม่ได้ถ่ายทานตัวนี้เข้าไปครับพี่
อ่าฮะ
อืม
อ่าฮะ
ผมให้เลยอาทิตย์เดียวรู้เรื่องตัวใหม่คือตัวใหม่ที่แถมไปให้ด้วยอยากให้ลองเราจะ
เอาไปเคลียร์ระบบ
ค่ะ
ได้รู้ว่าผลิตภัณฑ์ของยูไทม์แต่ละตัวดีมากๆจริงๆครับ
อืม
ครับผม
แน่นอนแล้วคุณมีโอกาสไปพม่า5 คนนะฮะแล้วก็ดู
อ่า
ครับ
ดวงที่นี่อีก15 คน
ครับ
@utime นะครับแล้วก็ Facebook U Time Thailand โอเค
ครับ
ไว้ไปพม่าพร้อมๆกันอีบอมไปป่ะ
ไปด้วยกัน
ไปสัญญาก่อนเดี๋ยว
ไปโอเค
ดีนี่อยากไปกับพี่เพียงดาวนะคะ